ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ พี่ก็ไม่รู้นะคะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวไหน เรามาลองเล่นไปด้วยกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาแล้วนะคะ ก็คือเหมือนต้อง ต้องทำอะไรให้เหยียบสีฟ้าเหรอ เอ้า ฟ้าไหนฟ้านี้เหรอ อ๋อ เหมือนว่าใครไปเร็วสุดจะชนะนะคะ ประมาณนั้นค่ะ เหมือนเราต้องรีบวิ่งไปเลย สีดำใช่ไหม สีดำ สีดำ สีดำอยู่ไหนเนี่ย สีดำ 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 ตรงนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้สีดำแล้ว ไป ไปกันเลย ต่อไปสีเหลืองนะคะ ทุกคน เราต้องวิ่งเร็วๆนะคะ เหมือนใครไปถึงเส้นชัยก่อนก็จะชนะประมาณนั้นค่ะ แต่วันนี้พี่คงไม่เอาชัยชนะมาแล้วค่ะทุกคน คือไม่ทันเพื่อนจริงๆอ่ะ สีชมพูเหรอ ชมพู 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 โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสีชมพูเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราเลือกสีผิดเราก็จะตกลงไปค่ะทุกคน สีขาวเหรอ ขาว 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 แล้วไปขาวนู้นดีกว่าทุกคน โอเคค่ะ อ้าว เส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เอง โอ้ แปลว่าเราต้องเรียงลำดับแน่เลย ชึบชึบ เย้ ชนะเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ทุกคนมันเร็วมากเลยนะ จบไปแบบหนึ่งตาแบบเร็วมากเลย โอเคค่ะ พี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่อยู่ลำดับที่เท่าไหร่อ่ะ ไหนมีบอกไหมเนี่ย ไม่เห็นจะมีเลย อืม โอเคค่ะ เราไปลองรอบที่สองดีกว่า งานนี้นะคะ เราจะวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ไป อ้าว ไปไม่ได้นี่นะ หนึ่ง ซึบ สีอะไร สีอะไรเอ่ย สีเขียวเข้มเหรอ อุ๊ย ทุกคน มันตกได้นะ อ้าย ตาย เฮ้ย ทุกคน <laughs> มันเป็นรูอ่ะ แล้วเราต้องไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ลองตัดตอนต่อไปต่อเลยดีค่ะ มาแล้วค่ะ ตาที่สามของเรางานนี้นะคะ พี่จะพยายาม ไม่ไอ้นี่นะ แบบมีสติหน่อย คือก็เล่นแบบว่าตั้งใจเล่นหน่อยนะคะ เมื่อกี้คือพลาดแรงไปหน่อยค่ะ ไม่แรงเลยอะ พลาดแบบพลาดมากเลย สีอะไรเอ่ย สีแดงนะคะ ทุกคน เราต้องไปหาสีแดง ชึบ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  โอเคค่ะ พี่เอาแค่นี้พอนะคะ ทุกคน <laughs> เรายังไม่เซียนพอนะ ไปต่อค่ะ สีฟ้า สีฟ้านะคะ ชึบชึบชึบ ข้างหน้าเรามีสีฟ้าไหม มีตรงนี้นะคะ สีฟ้า โอเคค่ะ ต่อไปดีกว่าทุกคน สีอะไรเอ่ย สีชมพู อุ้ยบอลต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราเคยตะอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน เกือบตาย โอเคค่ะ เราก็ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวดูสิ ต่อไปสีขาวนะคะ ทุกคน อุ้ยเกือบตกอีกแล้วอะ อุ้ยสีขาวอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างหน้านี่เอง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สีขาวมาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียวนะคะ ชึบ ชึบ อุ้ยเราไม่ต้องรอหรอก เราไปกันเลยดีกว่า เย้ โอเคค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือมาเล่นกับเพื่อนแล้วแข่งกันก็สนุกพอสมควรนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ คลิกใต้คลิปพี่เลยค่ะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะทุกคน พี่จะแนบลิงก์ไว้ให้ เราก็คลิกเข้าไปในลิงก์เลย แล้วก็จะเด้งมาเป็นเกมนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย